หน้าต่างบานเลื่อน uPVC 5 ข้อที่ควรมีนั้น หน้าต่างบานเลื่อนจุดเด่นนั่นก็คือการใช้งานง่ายและไม่กินพื้นที่ครับ บานเลื่อนมีหลากหลายรูปแบบ โดยที่ 5 รูปแบบยอดนิยมนั่นก็คือ บานเลื่อนเดี่ยว บานเลื่อนคู่ บานเลื่อน 3 บาน บานเลื่อน 4 บาน และบานเลื่อน 6 บานครับ แล้วเราควรเลือกใช้แบบไหน ทางเราขอแนะนำจุดสำคัญของหน้าต่างบานเลื่อนให้ทราบกันนะครับ โดยจะมีข้อดีที่ควรมีทั้ง 5 ข้อสำคัญดังต่อไปนี้ครับ 1. อุปกรณ์และระบบล็อก สำหรับหน้าต่าง uPVC บานเลื่อน ระบบล็อกควรเลือกใช้คือ Multipoint lock ครับ เป็นระบบล็อกหลายจุด ยากต่อการงัดแงะจากภายนอก จุดล็อกของบานเลื่อนจะมี 2 แบบคือ แบบความสูงไม่เกิน 1.2 เมตร จะล็อก 2 จุดครับ หากมากกว่า 1.2 เมตรขึ้นไป จะล็อกทั้งหมด 3 จุดครับ กลางบนล่าง 2. รางมุ้งลวด หน้าต่างบานเลื่อนกับรางมุ้งลวด ถือว่าเป็นของคู่กันเลยก็ว่าได้ครับ เพราะหากอยู่ในรางของหน้าต่างจะทำให้ดูเรียบร้อย มากกว่าอยู่นอกรางครับ 3. การันตีสินค้า สินค้า uPVC ต้องรับประกันมากถึง 10 ปี ต้องทนแดด ทน UV อากาศ ฝน ไม่เหลืองไม่กรอบ และบวมครับผม 4. ระบบรูระบายน้ำ ด้วยรูปแบบการใช้งานที่เป็นแบบบานเลื่อน จึงจำเป็นต้องเป็นราง และน้ำสามารถไปขังในรางตัววงกบ uPVC ได้ทำให้น้ำล้นเข้ามาในบ้านได้ครับ เราจึงควรมีรูระบายน้ำในตัวทั้งตัวรางและตัวบานนั่นเองครับ 5. ระบบโปรไฟล์ วงกบและตัวบานต้องแข็งแรงมีความหนา ระบบโปรไฟล์ออกแบบให้เป็นรังผึ้งเพื่อกรองเสียง ป้องกันฝุ่น อุณหภูมิ ความร้อนได้ดีครับ สินค้าของเราเป็นรูปแบบ Make to Order นะครับ สั่งผลิตตามขนาดหน้างานจริง ขั้นตอนแรกสามารถส่งแบบและขนาดได้ที่ Line ID @Vignet หรือโทรสอบถาม 0887584510 ได้เลยครับ